อ่ะปิดท้ายด้วยอันนี้เหนือใช่
อะไรนะ
ผมบอกกันว่าเนี่ย ผมไม่ดูเนี่ย ผมว่าองค์ละสี่พันเนี่ยมีใครปิดป่ะ
โอ้สี่พัน
องค์ละสี่พันเนี่ยมีใครปิดป่ะผมไม่บอกที่ไหนอ่ะ
พี่พี่โจ พี่โจปิดไปเลยเชื่อผม พี่โจ
เนี่ย
ปิดไปเลย
องค์ละสี่พันเนี่ยมีใครพิมพ์ปิดไหม
อยู่พี่โจปิดสิปิดปิดให้หมดเลย
องค์ละสี่พันบาทในนี้มีใครพิมพ์ปิดไหม
เอาให้ดูหลังได้ไหมเอาหลังเอาหลังให้ดูยันนะ
เดี๋ยวต้องเปิดอยู่แล้วแต่คนที่พิมพ์ปิดสี่พันพระมีอยู่เจ็ดองค์
โอ้ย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 เอ้า โอ้โหเนี่ย
อ่าพระมีอยู่เจ็ดองค์สี่พันมีให้เจ็ดองค์
คุ้มนะพี่ เกินคุ้มด้วย
ราหูเนี่ยอาจารย์ปิ่น กะลาเผือกด้วย อ่ะนะครับ อ่ะผมใส่ไข่ปลาไปแล้วนะได้กี่ท่าน
โอ้ยเลยแล้วมั้งกี่คนแล้วดูดิ
เท่านั้นนะ อ่ะแอดมินขานชื่อ พี่จิรศักดิ์หนึ่งพี่กิษดาสองพี่ไพฑูรย์สามพี่ดีเกินไปสี่พี่ตุ่นห้าพี่สมชายหกพระมีเจ็ดองค์
เก็บไว้องค์พอดี
หรือสี่
ถามผมที่ไหนเนี่ย
สุก
ปู่สุขนะ
อืมมันจะมีอีกพิมพ์หนึ่ง
พี่เปิดมาพี่แจ็ครู้เลยนี่คือปู่สุข
เนื้อบ่งบอก
มันจะมีสองพิมพ์เป็นพิมพ์ฤาษีเบิกป้าอีกแล้วก็ฤา
เบิกไฟอ่า
ใช่ฤาษีเบิกภัย
อันนี้ จริงๆนั้นเป็นเบิกป้าเหมือนเบิกพายคล้ายๆกัน
นี่ครับ ปู่สุของค์ละสี่พัน
ผมให้ปิดไปปิดไปเลย
อันเนี้ย เฮ้ยแล้วมีไปจะไปแจ้งวัดที่วัดอีกวัดหนึ่งชื่อวัดอะไรผมจำไม่ได้มันจะมีเนื้อมันตะกั่วมี
นะ นี่
เป็นเนื้อ
ปู่สุของค์ละสี่พัน
ขายอะไรไม่ได้เป็นพระ
เห็นไหม หลังเนี่ยจะเป็นลายนิ้วมือกดเหมือนห้วยเสือไหม
เหมือน เนื้อเก้า
พระทำเอง แฟนเพจผมได้ปู่สุของค์ละสี่พัน เนี่ยแหละครับคือการแบ่งปันน่ะมันไม่จำเป็นครับมันไม่จำเป็นต้องแพง อยากให้ก็ให้ ใครไม่ทันช่วยไม่ได้
มันจะมี เข้าวัดอะไรวัดนู้นเป็นพิมพ์เป็นพิมพ์
เห็นไหม
คล้าย
นะประภามณฑลรัศมี เนื้อคุกลักเหมือนองค์แรกที่ผมให้ไหม เหมือนองค์แรกที่ผมให้เลยอันนี้เป็นพิมพ์ปู่สุขมาตรฐานครับ นะ สวยมั่งไม่สวยมั่ง ห้ามบ่นเพราะอะไร ไม่หาง่ายหรอกครับหายาก
โอ้แค่มีก็มีก็ถือว่าสุดยอดแล้วไม่ต้องหาสวยละ มีแท้ๆแบบนี้ก็
บางองค์สวยเลย
เออบางองค์เนี่ยอย่างเงี้ยองค์เนี้ยสององค์ก็สวย
ใช่
เนื้อเนื้อองค์ละองค์องค์ที่
เนื้อแบบนี้เก้าดูง่ายแล้วสบายใจได้
องค์ที่สอง
ใช่แอดมินผมหยิบให้นะแอดมินไม่รู้จักใครเลยแอดมินรักทุกคน นี่
หน้ากำลังหน้าห้อย มันจะมีสองพิมพ์นะ
ผมจึงบอกไงครับว่า
เป็นพิมพ์
เนี่ย
ตัว
ผมมีทีเด็ดให้เพื่อนๆผมเสมอ เหมือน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 องค์แรกที่เล่นให้เลยไหมที่แบ่งให้แล้วไหมเนี่ยผมคุกลัก
เนื้อแบบนี้ดูง่ายมาก
เนื้อปูสุกเขาไม่สำคัญ
ดูง่ายเลยครับไม่ต้องกลัวเลยดูง่ายมาก
มันจะเป็น
อยากให้ก็ให้ผมมาเพี้ยนอยู่แล้ว
ผมเชื่อครับผมเชื่อ
ไม่ทันแล้วครับ
โอ้โหมาปิดทีหลัง
ไม่ทันแล้ว
ผมบอกให้ปิดไปเลยปิดไปก่อนเลยเวลาพูดต่างพูดอะไรปิดไปเลย
มีองค์หนึ่งใช่เห็นไหมกดหลังก็จะเหมือนห้วยเสือเห็นปะ
แต่
เอาง่ายๆปิดตาปิดตาปู่จีนก็ยังเป็นลายนิ้วมือกดอย่างนี้เลยก็คือทำเองอ่ะ มีมีองค์หนึ่งไงนี่นี่องค์นี้ ใส่ไข่ปลาก่อน
โอ้โหปิดมาเต็มเลยครับเนี่ย
ขี้เหร่กว่าเขาไม่มีความคมชัดเลยขี้เหร่กว่าเขาเลยองค์เนี้ยหกพัน ขี้เหร่กว่าเพื่อนเลยนะองค์เดียวที่เหลือหกพันเพราะไม่มีแล้ว
เปิดเท่าทุนไปสี่พันไม่ซื้อกันเดี๋ยวสุดท้ายขายหกพัน
ขี้เหร่ที่สุดแล้วหกพันบาทสำหรับพระปูสุกเอาไม่เอาแล้วแต่พี่ๆครับ
เปิดเท่าทุนสี่พันตอนแรกไม่ซื้อเอากำไรหน่อยเดียวนี้อ่ะ เลี่ยมทองสวย
ใช่มีความสุขไหม หกพันบาทพระปูสุกถ้าคิดว่าพุทธคุณปูสุกหลักพันเช่าไม่ได้ ก็ไม่รู้จะคุยอะไรแต่ นะสำหรับผู้ที่ลังเล ผู้ที่ไม่เชื่อใจกันอะไรประมาณนั้นหกพัน
แต่หาหายากหกพันก็หาไม่ได้มีตังหาไม่ได้นะเพราะแบบนี้ครับ
เดินหาแบบนี้ในศูนย์พระก็ไม่เจอเปิด Google ก็ไม่เจอ
เพิ่งจะเคยเห็นแบบไอ้เนี่ยมาเจอตัวนี้ตะกั่ว
เจอแต่ตะกั่วถูกอันนี้เนี่ยผงคุกลักผงคุกลักตะกั่วมี
มันจะมีสองพิมพ์ด้วยไม่ใช่พิมพ์นี้พิมพ์เดียว
อ่าคนที่เคยเจอตะกั่วถึงรู้
แล้วแล้วแบบนี้เนื้อดูง่ายเนื้อปูสุกเลยพี่แจ็คเปิดมาพี่แจ็คบอกเลยปูสุกเนี่ย
เออ เออเราเคยเห็นพิมพ์มันนี่ไง
คือผมต้องบอกแล้วว่าคนที่เคยเห็นเนื้อคุกลักปูสุกกับมันจบอยู่แล้ว
จะบอกมันไม่มีแค่พิมพ์แบบนี้นะพิมพ์ไอ้วัดเนี่ยมันออกของแจกที่อีกวัดวัด
เห็นไหม คุณเห็นไหมครับว่าพระหลวงปู่สุขกับเนื้อผงคุกลักผงคุกลักนะ
ไปแจกที่วัดหรือนู่นที่อุทัย นี่ที่ไม่ออกผมถามคน
โอ้อะ โอเคใครรักผม อ่านะกดหัวใจให้หน่อยปู่สุขหลักพัน อยากให้ก็ให้
ไม่ใช่ไม่เชื่อแต่มีตังน้อยพี่จะดอกอ่ะ
เพจนี้เป็นแบบนี้นี่ดู
ไปแจกวัดอะไรวะที่อุทัย
เก๋เนี่ยนะไม่มีทางจะทำได้
นี่ถือว่าถูกครับเป็นที่อื่นนี่เป็นหมื่นหมดอะแล้วก็โดนโดนเป็นหมื่นอะหมื่นขึ้นอะ
ไม่เอาง่ายๆโอไม่มีราคากลางเพราะหาของไม่ได้
อืม
มันเป็นพิมพ์ที่บางคนไม่เคยเห็น
ดูในเพจผมมาห้าร้อยคนเนี่ยมีใครเจอพระพิมพ์นี้มั้งอะ
มันมีอยู่อีกมีอีกสองสามพิมพ์
ตะกั่วเคยเจอ
เออ แล้วเป็นลีลา
อ่า คือปูสุกเขาเทตะกั่วไง
เดี๋ยว
ตะกั่วเนี่ยจะทำเยอะกว่าผงคุกลักอยู่แล้ว
เวลานิ้วมือเหมือนเหมือนห้วยเสือ
ใช่
ชื่อวัดอะไรไม่
เดี๋ยว
พิมพ์ฤาษีฮะหกพันบาทนี่
บอก เขา
หกพันบาทใครจะเอาเอาไป
ไม้กดหลังไงกดหลังเหมือนไง
ไปแจกที่อุทัยธานีวัดอะไรผมจำชื่อวัดไม่ได้
รอยนิ้วมือ
เนี่ยเห็นไหมจะเป็นลายนิ้วมือกดเนี่ยครับ
แล้วเนื้อก็ใกล้เคียงกันนะกับข้าว
อันนี้เป็นคุกลัก
อันนี้มันเป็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 นดินผสมใบลานผสมคุกรักเขาเรียกใบลานใบลานคุกรัก
อ่า หกพันใครที่อยากจะได้ปูสุกใช้ในราคาอันนี้เป็นปั๊บปากคลองด้วยนะ
เขาไปแจกที่อุทัยชื่อวัดเดี๋ยวชื่อไม่ออก
คือมีมีชินตะกั่วด้วยมีผงคุกลักด้วยอ่ะเหมือนบนประภามณฑลรัศมีอ่ะ
ใช่
โอเครู้เรื่องใส่ไข่ปลารอบที่สาม
หายาก
นะใครจะเอาต่อไปแปดพัน
ต้องประมาณพระองค์นี้ต้องขายเป็นหมื่น
จริงๆอะข้างข้างนอกคือไหนเจอองค์มือขึ้นอยู่แล้ว
ไม่ได้ วันนั้นเจอองค์ ไม่ตัวไม่สวยเลย
อ่าแปดพันนะครับใครจะเอาต่อไป
ความเก่านี่โห
เขาเรียกพิมพ์ฤาษีเบิกป่า
หรือสีเบิกไพ่
เบิกป่าเบิกไฟเหมือนกันอะ
เออ
อ่าโอเค นะครับพ่อแม่พี่น้อง
มีอะไรกันครับ
อ้าวพี่ศักดิ์ชัยอยู่ไหนมามีอะไรกัน นะ มีอะไรกันเพื่อนๆบอกพี่ศักดิ์ชัยหน่อย
เดี๋ยวมันเป็นความลับเป็นความลับที่ไปบอก
อ่าผมถามพี่ศักดิ์ชัยหน่อยนี้ที่ไหนพี่ศักดิ์ชัยบอกถามมีอะไรกัน พี่นาชิตบอกห้าพัน โอ้โหครับอ้าวพี่นาชิตนะสารวิชิตให้ไป ขี้เลสุดด้วยแพงกว่าเขาด้วย
ข้อความผมหน่อยครับ ทักข้อความพี่ต้องทักมาครับเราจะทักไปครับ
อ่านะครับพี่ทักมาได้เลยครับพี่เพียวไว้ไลน์นะฮะต้องทักเข้า inbox เพจอ้าวโอเค หมดแล้ว พี่ศักดิ์ชัยถ้าพี่ศักดิ์ชัยย้อนดูไลฟ์พี่ศักดิ์ชัยจะต้องบอกว่า จะต้องบอกว่า นะครับ
เนี่ยนี่ก็บุสุดแล้ว
นี่ก็ปูสุกครับ
ก็โต
เห็นไหมมะอาอุ นี่มะอาอุแล้วลงตีนะสิงเห
อันนี้ชัดเจน ไปถามคนพื้นที่ได้เลย
อันนี้มันมันจะคือถ้าคุณเข้าใจเรื่องความเก่า
อันนี้
เรื่อง
เขา
อ่านะครับ
ไปแจกที่วัดวิหารทอง
เราอยากทองใช่
ตำราการสร้างพระแต่ละที่
ปูสุกเปโรเซ่เขายืนยันหลักฐานชัดเจนด้วย
เออ
ชัดเจนอยู่แล้ว
ไอ้ที่ไอ้ที่มันไม่ค่อยเจอส่วนมากที่เห็นข่าวรอดมันจากเก๊ไงที่ว่า
อ่าถ้าเกิดแท้ก็จะเก่าแบบเนี้ยคุณเห็นไหมเนื้อตะกั่วก็เหมือนพระพมณฑลปูสุกอะนั่งบัวท่านสร้างพระนั่งบัวแล้วหลังลงมะอาอุแล้วยันตรีนะสิงเห
มีหลายพิมพ์นะเต็มเลยพิมพ์แบบเล็กๆน่ารัก
ใช่
สมัยก่อนครับเป็นวัดวิหารทอง
ครับ
ก็ชัยนาท
อ้าว กับพระปูสุกนั่นแหละ
เออ
ท่านจะเสกไปที่ไหนก็พระท่านนั่นแหละจะให้ใครไปก็ของท่านนั่นแหละจะส้มเสี้ยวหัวหาดก็พระปูสุกกันแหละ
มีบางพิมพ์โคตรสวยเลยนะแบบชินราชนะ
นี่น่ารักนะเลี่ยมทองอะไรการสุดท้ายกับองค์นี้แล้วกัน อันเนี้ยเบามากปิดให้ทันแล้วกันนะผมอยากให้ปู่สุขวัดป่าคอมะขามเท่าองค์นี้ ง่ายๆข้างหลังลงมะอาอุแล้วก็ยันตรีนะสิงเห ง่ายๆได้ใจความบอกเลย
ได้ใช้พระผู้สุขเลี่ยมทองไม่อายใครด้วย
ห้าพันสอง
เอ้าปิดดิ
ห้าพันสองร้อยบาทเบาเหมือนปุยนุ่น
เดี๋ยวตะกั่วนะจ๊ะ
อันนี้ออกหกหกสี่หกศูนย์หกสี่เนี่ย
พระนี่มีประสบการณ์ด้วยเดี๋ยวลงสื่อด้วย
มีเพราะว่า เออ
ห้าพันสองร้อยบาท
ปิดเดี๋ยวมันต้องมีราคานะพี่ปิดราคาด้วยราคา
ปิดตามด้วยตัวเลขครับ
อ่ะห้าพันสองร้อยก็ไม่ได้ปิดอ้าวพี่อยู่เนี่ยได้ ปิดห้าพันสองร้อย
พิจารณาได้ต้องปิดแล้วตามด้วยตัวเลขครับ
ครับโอ้โห เห็นไหมเห็นไหมมันอยู่ที่ บางทีคิดก็ยังไม่ได้เลยอะ
ผมรู้สึกผมมารักแฟนเพจผมทุกคนเลยนะ จริงๆแล้วเวลาบางคนแบบไม่ทันไม่ได้ผมก็เกรงใจทุกคนน่ะแต่จะทำไงได้อะ
เอาให้พาเลือกคนอย่างเงี้ย
แล้วผมก็จริงๆไอเราให้ถูกแต่สุดท้ายอะผมบอกความรู้สึกผมเลยนะผมจะสะเทือนใจตอนที่ผมเห็นรายชื่อพี่ๆที่ใส่มาไม่ทันแล้วไม่ได้ของอะ เกรงใจทุกท่านว่าอย่างนั้น
แต่กติกาก็ต้องกติกาครับ